สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้นะครับคลิปนี้ เราจะมาคุยเรื่อง การแก้ปัญหาปลั๊กหลวมนะครับ นี่เลย หลวมแบบ หลวมมากครับเนื่องจากปลั๊กที่เราได้มา หลายๆตัวนะครับเป็นเป็นปลั๊ก แบบขากลมนะขากลมมันมีขากลมขาแบนนะขาแบนจะไม่ค่อยมีปัญหาเสียบไปก็จะ ค่อนข้างแน่นแหละนะยกได้อะไรได้ค่อนข้างแข็งแรงสำหรับ สำหรับ ปลั๊ก ขาแบนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแต่เมื่อ เมื่อเราไปเจอปลั๊กแบบเนี้ย ปลั๊กแบบเนี้ย เห็นไหมครับ เป็นปลั๊ก ขากลมๆเล็กๆอ้าวทำไมเขาต้องทำมาแบบนี้ล่ะครับ ก็ จริงๆแล้วมาตรฐานของของประเทศไทยนะครับ มาตรฐานที่เราใช้ ตามมาตรฐานมก.ปลั๊กที่ใช้จะเป็นปลั๊กแบบขากลมนะครับไม่ใช่ขาแบน เนื่องจากเนื่องจากบ้านเราเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์เนาะ ปลั๊กขาแบนเนี่ยมันใช้สำหรับไฟ หนึ่งร้อยสิบ เนาะประเทศที่ใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบโวลต์ก็จะเป็นใช้ปลั๊กขาแบนไปแต่บ้านเราบ้านเราเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจำเป็นต้องเจอหรือเจอตลอดใน สินค้าที่ได้มาตรฐานเนาะสินค้าที่เป็นมกพวกหม้อหุงข้าวพวกอะไรต่างๆจะเจอปลั๊กหัวกลมเป็นสัดส่วนใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราเจอกับมันซึ่งบางครั้งเอามาใช้แล้วมันเจอปัญหาเนื่องจากปลั๊กสามตาที่เราใช้บางครั้งมันเก่าแล้ว ต่อให้ใหม่ด้วยซ้ำบางทีใหม่ๆถ้าถ้าที่บ้านเราใช้ปลั๊กร่วมระหว่างปลั๊ก เป็น ขาแบนเนาะขาแบนลูกใช้ร่วมกับปลั๊กขากลมเนี่ยบางทีขา พวก ข้างในมันก็จะอ้าออกทางออกพอเราเสียบปลั๊กขากลมเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับก็จะเกิดการหลวมเกิดการหลวมเพราะฉะนั้นเราจะแก้ยังไงล่ะมันต้องมีวิธีแก้เนาะวันนี้เราจะมาหาวิธีแก้กัน ในเมื่อเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็จะมาแก้ดูแกะดูกันข้างในว่าว่าข้างในเป็นยังไงแล้วมันจะแก้ไขยังไงได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะอันดับแรกเลย แกะก่อน ปลั๊กสามตาส่วนมาก นะครับก็จะมีน็อตยึดเนาะ ตรงฝาหลัง อาจจะสองตัวสามตัวสี่ตัวลองดูนะครับแต่ละแต่แต่ละปลั๊กอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะมีแตกต่างกันบ้างแต่ก็คือคล้ายๆกันนะครับ ท้าย เช่นตัวนี้ตัวนี้ก็จะมีแค่สองตัวก็ไม่มีอะไรเลยแกะมาก็แกะได้เลยน็อตสองตัวนะครับเนาะ อ๋อ อ่ายังไงล่ะทีนี้ เอ๊มันถอดตัวไหนนะตอนนี้เนาะ นี่ครับ มันก็จะเป็นเขี้ยวทองเหลืองอย่างนี้อ่า เขี้ยวทองเหลืองนี่เองที่มันหลวมนะครับมันอ้าใช่ไหม เห็นไหมครับ มันค่อนข้างที่จะ หลวมมาก อ่า อ่าเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า ฉะนั้นเราทำยังไงเราทำยังไงที่จะแก้อย่างนี้ได้ก็ต้องบีบครับลองบีบดูพยายามบีบให้มันชิดกันเข้าไว้เนาะ อ่า ลองมาดูซิเดี๋ยวว่ามันจะแน่นไหม อืม อ่า เพราะมันเป็นทองเหลืองนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถบีบได้บี้ได้เนาะ เพื่อให้มันแน่น อ่าผมว่า ใครก็ทำได้นะครับ ผมว่าส่วนใหญ่เกือบทุกบ้านมีใช้เนาะปลั๊กสามตา บี้กันเข้ามา มันไม่ยากเลยครับมันเป็นแค่ แผ่นสปริงมันเป็น ทองเหลืองแต่มีความเป็นสปริงในตัวเนาะ มันก็สามารถให้ตัวได้แล้วก็ใส่ ให้เข้าในล็อกเดิมนะครับเนาะ อ่ามีล็อกของมันอยู่ ใส่กดเข้าไปให้แน่นนะครับ กดแน่นแล้วเนาะ จากนั้น ปิดฝาใส่น็อตแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าที่เราบีบมันมีผลอะไรไหม ใส่น็อตให้แน่นนะครับมันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้นเราต้อง ปลอดภัยไว้ก่อนไม่ใช่ว่า เสียบลองก่อนไม่ได้นะครับอันตรายมากไฟสองร้อยยี่สิบค่อนข้างอันตรายครับ อ๋อ แน่นแล้วเนาะโอเค ทีนี้ เมื่อกี้เราเสียบยกขึ้นเนาะมันมัน เห็นไหมครับอ่านี่นี่อ๋อมันยกได้แล้วแสดงว่าเป็นอะไรครับมันแน่นขึ้นมันแน่นขึ้นเห็นว่ามันใช้งานได้ อ่า เห็นไหมครับง่ายๆเลยปลั๊กเก่าๆไม่ต้องทิ้งแต่แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับปลั๊กสามตาที่ใช้ทั่วไปเนี่ย พยายามแยกระหว่างคนเสียบปลั๊กตัวผู้ที่เป็นหัวแบนนะครับอาจจะใช้ปลั๊กสามตาคนละตัวไปเลยเพื่ออะไร เพื่อ บางครั้งถ้าเราใช้ ขาแบนมาเสียบเนี่ยมันจะทาง เนาะขามันจะทางแล้วมันก็จะกลับมาหลวมอีกเหมือนเดิม ให้แยกปลั๊กสามตาแต่แต่ละอย่างไว้คือพวกปลั๊กหัวกลมซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีมากขึ้นนะมาตรฐานเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปจะเป็นขากลมซะส่วนใหญ่แล้วถ้ามีมอกนะเนื่องจากประเทศไทยก็บังคับซึ่งอนาคตผมว่าจะเข้มข้นมากกว่านี้เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ต้องพยายาม ปรับแก้ในส่วนที่ในส่วนที่เราสามารถแก้ได้เนาะจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ อีกอีกแบบหนึ่งเนาะที่ที่สามารถช่วย ที่สามารถช่วยให้ ให้มันแน่นขึ้นได้ก็คืออาจจะใช้ตัวแปลงเนาะเขาเรียกตัวแปลง ผมเรียกตัวแปลงคนอื่นเรียกอะไรผมไม่รู้ ก็คือ นี่ไงเสียบเข้าไปแล้วก็เสียบอีกชั้นหนึ่งเนาะอ๋อแบบนี้แบบนี้มันจะค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับแบบนี้สำหรับ สำหรับเสียบปลั๊กขากลมเนาะมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ว่าผมว่าแก้ไขแหละไม่ไม่ต้องนั่นเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเห็นไหมเรามันเป็นปลั๊กหัวแบนพอเราเสียบเข้าไปเป็นไงทีนี้ผมว่าหลวมเหมือนเดิมหลวมเหมือนเดิมเห็นไหม ทางนี้แน่นอยู่เห็นไหมอ่า อ่า แต่พออันนี้ปั๊บไม่ได้แล้วแค่เสียบปลั๊กหัวแบนเข้าไปเนาะเห็นไหม เจอปัญหาเลยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะครับแยกระหว่าง ตัวที่ใช้ปลั๊กขากลมกับขาแบนนะครับในบ้านที่เราเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะพยายามแยกชนิดแล้วก็แยกปลั๊กไปก็จะช่วยให้ช่วยให้เราใช้งานปลั๊กพวกนี้ได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับเนื่องจากถ้าขาหลวมเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะช็อตอาจจะไหม้ ถึงถึงขนาดอาจจะมีไฟลุกก็ได้ใช่ไหมครับถ้าร้อนจัดเนื่องจากความไม่แน่นมันไม่แน่นนะครับมันหลวมเกิดประกายไฟหรือเกิดการอาร์คการ spark หรือว่าสะสมความร้อน เนาะทำให้เกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเราเสียหายหรืออาจจะเป็นบ้านทั้งหลังของเราก็ได้นะครับการใช้ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นอะไรที่ safety ได้หรือว่าสามารถแยกได้ก็จะดีมากครับครับคลิปนี้ ผมก็ก็น่าจะน่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะเราก็ได้เห็นประโยชน์ของของการการปรับบีบ ถ้ามันหลวมอีกทำไมก็บีบอีกได้ครับไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ สุดท้ายแล้ว ที่ดีที่สุดคือแยกนะครับแยกการใช้ปลั๊กซะครับวันนี้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ